ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การดำเนินการนิเทศติดตามการตรวจสอบคุณภาพและยกระดับคุณภาพ โรงเรียนคุณธรรมสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับ 2 ดาว ประจำปีพุทธศักราช 2567 ด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนบ้านท่าลาดตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ตำบลก่อเอ อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี เว็บไซต์ www.facebook.com/thaladubn1 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จัดการเรียนโดยใช้สื่อการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนทั้งสิ้น 25 คน ข้าราชการครู 3 คน พนักงานราชการครูผู้สอน 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน ไม่มีผู้บริหารสถานศึกษา บริหารงานโดยนางสาวปริยาพิรักษา ตำแหน่งครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าลาด การดำเนินกิจกรรมโครงการโรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานตามเกณฑ์ระดับ 2 ดาว ดังนี้ ด้านที่ 1 โรงเรียน โรงเรียนบ้านท่าลาดสภาพบริเวณสถานที่มีความสะอาดร่มรื่นมีความปลอดภัย เป็นโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน Eco School ระดับต้น โรงเรียนมีการจัดการเรียนรู้ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียน โรงเรียนบ้านท่าลาดได้ดำเนินการจัดทำโครงการโรงเรียนคุณธรรมไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการ กิจกรรมด้านคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง โดยมีกิจกรรมที่ดำเนินการคือการอบรมคุณธรรมจริยธรรมในทุกเย็นวันศุกร์ ค่ายยุวชนคนคุณธรรม ประชาธิปไตยในโรงเรียนการเลือกตั้งประธานนักเรียนและสภานักเรียน การทำบุญตักบาตรทุกวันสำคัญทางศาสนา มีการมอบหมายงานให้ครูประจำชั้นค้นหาปัญหา สาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกและคุณธรรมในการแก้ปัญหา กำหนดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ ให้ผู้บริหารครูบุคลากรและนักเรียนปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ซึ่งคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านท่าลาด คือ ความซื่อสัตย์ ความมีวินัย ความรับผิดชอบและความพอเพียง โรงเรียนมีการจัดการเรียนรู้บูรณาการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์เชื่อมโยงเข้าสู่เนื้อหาสาระในทุกรายวิชา สร้างเครือข่ายภายในโรงเรียนเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยผ่านโครงงานหรือกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ โครงงานโรงเรียนน่าอยู่เพราะหนูหนูทำเวร โครงงานแปรรูปดีมีอาชีพ โครงงานส่งงานครบและถูกที่แค่นี้หนูทำได้ โครงงานใส่ใจสุขภาพรักสะอาดไม่ขาดวินัย และโครงงานห้องเรียนสะอาดด้วยมือเรา การดำเนินการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียน สอดแทรกเข้าไปทุกกิจกรรมการเรียนการสอน มีการประเมินผลเมื่อสิ้นสุดโครงการโดยใช้การสังเกต นักเรียนมีพฤติกรรมเชิงบวกเพิ่มขึ้น ปฏิบัติตามกฎระเบียบและมีความรับผิดชอบมากขึ้น มีการประชาสัมพันธ์โดยผ่านหน้าเพจ Facebook โรงเรียน ด้านที่ 2 ผู้บริหาร ผู้บริหารของโรงเรียนบ้านท่าลาดเป็นผู้มีความรู้ ความเข้าใจ ในคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มีการบริหารงานที่มุ่งมั่นและขับเคลื่อนโครงการโดยมีการกำหนดนโยบาย แผนปฏิบัติการ เกี่ยวกับการปลูกฝังคุณธรรมให้กับผู้เรียน มีการนิเทศกำกับติดตาม ผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน พร้อมทั้งนำผลไปปรับปรุงพัฒนางานอยู่เสมอ มีการส่งเสริมสนับสนุนในรูปแบบต่างๆ แก่คุณครูและนักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่คณะครูและนักเรียน เช่นการกล่าวชมเชยหน้าเสาธง การมอบรางวัลหรือใบประกาศ อีกทั้งยังประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน ด้านที่ 3 ครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านท่าลาด มีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม มีครูแกนนำเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการและนำมาถ่ายทอดแก่เพื่อนครู มีการถ่ายทอดความรู้โดยการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ที่มุ่งเน้นปลูกฝังคุณธรรม จัดหาสื่อการสอนพร้อมทั้งสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ให้กับนักเรียนทุกคนเป็นผู้มีความรู้ ความพอเพียง มีจิตสาธารณะ และมีความรับผิดชอบ มีการส่งเสริมการเรียนรู้โดยผ่านโครงงานคุณธรรม มีการวัดและประเมินผลการดำเนินงานเพื่อนำไปพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการพัฒนาตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน จากการประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีจึงมีผลทำให้ นางสาวอัจฉริยา วศรีสัตย์ ตำแหน่งพนักงานราชการครูผู้สอนโรงเรียนบ้านท่าลาด ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติครูและบุคลากรทางการศึกษาครูดีศรีสกสคจังหวัดอุบลราชธานี ประเภทครูคณาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2567 สำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี ด้านที่ 4 นักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านท่าลาด มีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้สรุปความรู้ของโครงงานคุณธรรม สามารถนำความรู้จากการทำโครงงานไปปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวัน พัฒนาตนเองและพัฒนาพฤติกรรมไปในทางบวก ให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆ เช่น รักษาความสะอาดในห้องเรียนและบริเวณโรงเรียน รู้จักรักษาสมบัติสาธารณะ มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ตนเอง เป็นผู้มีมารยาทดีสุขภาพกายสุขภาพจิตดี กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ นักเรียนมีการขยายผลและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมอย่างสม่ำเสมอ ประพฤติตนตามแบบอย่างที่ดี ส่งผลให้การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยมเพิ่มขึ้นทุกปี โรงเรียนบ้านท่าลาด มีความมุ่งมั่นในการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน ให้เป็นคนดีและสามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข และยั่งยืน